ไขข้อสงสัยล้างช่อมะม่วงไปเพื่ออะไรวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับก็เป็นเหมือนกับฤดูกาลวนมาอีกครั้งนะครับสำหรับ มะม่วงนะครับที่ เจอฝนไปก็ชะงักในเรื่องของการติดดอกแทงใบมานะครับแล้วตอนนี้ก็คือบางที่นะครับสะสมอาหารแล้วก็เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการแทงช่อดอกมาตอนนี้ น่าจะเป็นเขาเรียกว่า ความฝันของคนปลูกมะม่วงที่ปลูกเพื่อเอาไว้รอรับประทานนะครับเพราะว่าดอกมะม่วงตอนนี้เริ่มมาแล้วนะครับโดยเฉพาะของผมเองถ้าเกิดเทียบกับเจ้าอื่นหรือสมาชิกที่เริ่มเข้ามาดูในเรื่องของช่อมะม่วงเนี่ยก็กลับเข้ามาดูกันแล้วก็มีคำถามมานะครับ คราวนี้หลายปีแล้วที่ผมทำในเรื่องของ การล้างช่อมะม่วงไปแต่วันนี้เองผมจะมาลงลึกเลยว่าคลายข้อสงสัยว่าไอ้ที่เขาบอกกันมาว่าล้างช่อมะม่วงเนี่ยแล้วมันจะทำให้ติดผลดกเนี่ย มันมีเขาเรียกว่าที่ไปที่มายังไงและมีสาเหตุอะไรทำไมจะต้องไปล้างนะครับ ผมต้องอธิบายว่ามะม่วงนะครับพอเริ่มแทงช่อนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อตูมแบบนี้ลักษณะช่อตูมแบบนี้หรือช่อที่บานแล้วและกำลังจะมีเกสรเนี่ย หลายท่านก็จะเริ่มเอาในเรื่องของ น้ำนะครับมาฉีดพ่น ซึ่งวิธีการตรงนี้นะครับก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ในการฉีดพ่นไม่ว่าจะเป็นสายยางแล้วใช้มือบีบ แล้วก็ฉีดไปที่ช่อมะม่วงโดยสายยางเนี่ยก็หนึ่งเลยมันจะไม่สามารถที่จะทำเป็นฝอยได้เวลาฉีดไป ที่ช่อมะม่วงแล้วเนี่ยก็อาจจะมีผลทำให้ช่อมะม่วงเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับก็คือตามวิดีโอเลยเวลาเราเอาน้ำสายยางนะครับฉีดพ่นเข้าไปเนี่ยช่อมะม่วงเราเนี่ย ถ้ากำลังตูมนะครับแบบ ตามวิดีโอก็คือไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเมื่อใดนะครับดอกช่อมะม่วงเนี่ยมันบานแล้วนะครับแล้วมันกำลังจะผสมเกสร เจ้าของเนี่ยก็หวังดีนะครับโดยการที่เอาน้ำเนี่ย ฉีดพ่นใส่เข้าไปในดอกนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าดู YouTube มาเขาบอกว่าให้เอาน้ำฉีดพ่น ช่อมะม่วงแล้วจะทำให้ช่อมะม่วงเนี่ยมันดกก็ฉีดกันซึ่งแต่ละคนฉีดไม่เหมือนกันอุปกรณ์ก็ไม่เหมือนกัน ก็เลยต้องมาคลายข้อสงสัยว่าจริงๆเมื่อมะม่วงออกช่อมา มันควรจะไปฉีดช่อมะม่วงไหมแล้วฉีดได้ฉีดไปเพื่ออะไร มันดกจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ เริ่มจากที่ผมบอกนะครับช่อมะม่วงแทงแล้วแต่เราต้องการให้ช่อมะม่วง มันติดผลดกนะครับยกตัวอย่างเลยอ้าวนี่เลยครับเป็นแบบนี้เลยให้มันดกแบบนี้เราต้องไปทำยังไงเราเอาน้ำฉีดเฉยๆแล้วมันดกเหรอ ไม่ใช่นะครับเราต้องบำรุงเขามาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะแทงช่อเพราะว่าถ้าเราไม่ได้บำรุงเขามา มันเหมือนการสิ้นสุดของอาหารที่อยู่ในต้น พอจะออกลูกซะหน่อย ลูกไม่มีอาหารที่จะส่งมาเลี้ยงครับมันก็สลัดลูกทิ้งลูกทิ้งจนเหลือแต่ช่อ อันนั้นคือ สาเหตุที่แท้จริงของการที่ว่าพอติดแล้วดูเหมือนจะติดลูกแล้วปล่อยลูกทิ้งหมดเลย นั่นคือส่วนที่1คือขาดปุ๋ยไม่เพียงพอส่วนที่2เขาบอกว่า ในการที่จะทำให้มะม่วงดกเนี่ยเน้นไปที่อะไรก็เหมือนที่ผมบอกครับใส่ปุ๋ยทางดินและเมื่อช่อมะม่วงแทงช่อแบบนี้ออกมานะครับคือพอเห็นเขาเป็นแทงฉัดแบบนี้หรือจะเริ่มแทงเป็นตาไก่แบบนี้ก็ได้นะครับที่ผมเคยบอกไปหลายวิดีโอนะครับตาไก่แบบนี้นะครับหรือจะเริ่มแทงแบบนี้แล้วก็ตามนะครับ ก็หนึ่งเลย สิ่งที่เราจะต้องให้ธาตุรองเขาช่วงนี้ก็คือมะม่วงเนี่ยเขามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ธาตุรองนะครับธาตุเสริม ก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับแคลเซียมโบรอนผมบอกทุกวิดีโอคือมันจะเป็นธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมที่จะช่วยในเรื่องของการ ติดดอกติดผลนะครับฉีดพ่นไปเลยนะครับทำได้ทุก15วัน สามารถพ่นได้เลยแต่ถ้าเกิดใครขยันครับและ มีต้นจำนวนไม่มากนะครับก็ฉีดพ่นได้ทุกสัปดาห์เลยคือสมมติว่าเราพ่นทุกวันจันทร์ วนมาถึงวันจันทร์เราก็พ่นอีกโดยการพ่นแคลเซียมโบรอนเนี่ยพ่นช่วงเช้านะครับ เพื่อที่จะทำให้มะม่วงเนี่ยติดเกสรและ ติดผลได้ดกนี่คือสิ่งที่ควรจะทำและมันจะเป็นการเสริมให้มะม่วงของเราเนี่ยติดผลได้ดีนะครับเพราะว่าเราไปใส่ปุ๋ยและบำรุงเขานะครับคราวนี้ ไอ้เรื่องที่ไขข้อข้องใจในเรื่องของการฉีดน้ำมันฉีดไปเพื่ออะไรเห็นดูกันมาแล้วก็ทำตามนะครับแต่หารู้ไหมว่าไอ้การฉีดน้ำเนี่ยมันมีที่มาที่ไปแบบนี้ครับ การที่เราเห็นช่อมะม่วงมานะครับเขาก็บอกว่าล้างช่อมะม่วงไม่ว่าจะโดนน้ำค้าง หรือกลัวในเรื่องของแมลงมันเข้ามาทำลายช่อมะม่วงครับ มันมีอยู่2ส่วนครับคือคนปลูกมะม่วงสมมติปลูกเหมือนผมทำมะม่วงแฟนซีเนี่ยเหมือนของผมเนี่ยมีอยู่ต้นเดียวแต่มีหลากหลายสายพันธุ์ในต้นพอมันออกช่อมาโอเคเราทำได้ครับเราหาสายยางหรืออะไรก็ได้ฉีดพ่นได้ต้นเดียวหรือไม่เกิน10ต้นเนี่ยโอเคมีแรงในการลากสายแล้วก็จะพ่นน้ำเพื่อที่จะล้างช่อมัน ก็สามารถทำได้โดยการล้างช่อนะครับที่ถูกต้องคือ การทำ โดยที่หาเป็นเหมือนฝักบัวนะครับที่เขาใส่ปลายสายยางนะครับเอามาฉีดพ่นทำให้มันเป็นฝอยแบบนั้น จะถนอมในเรื่องของช่อม่วงแต่ ถ้าใครบอกว่าอุปกรณ์ไม่มีและอยากจะใช้แค่สายยางฉีดล้างได้ครับทำเหมือนในวิดีโอได้เลยเพราะว่า ช่วงมะม่วงเขาเรียกว่ามะม่วงเนี่ยมันแทงดอกบานมานะครับดอกตูมมานะครับ ยังไม่มีผลนะครับแต่ถ้า ฉีดพ่นช่วงดอกมะม่วงบานแล้วนะครับแล้วไปฉีดพ่นแบบนี้นะครับความเสียหายจะมาคือ1เลยดอกมะม่วงเนี่ยแทนที่มันจะผสมนะครับมันก็กระจายออก จากการที่มันโดนน้ำฉีดพ่นเข้าไปนะครับ ส่วนที่2คือพอน้ำมันไปอยู่แล้วบางครั้งเราเลือกเวลาในการที่จะไปฉีดน้ำมันไม่เหมาะสมเช่นไปฉีดตอนเย็น ก็จะทำให้น้ำไปขังในดอกมะม่วงแล้วทำให้ดอกมะม่วงมันเน่า นะครับ ในการที่ทำให้มันดกผมก็เลยบอกว่าตั้งแต่เหตุผลแรกที่ควรจะทำให้มะม่วงดกคือจะต้องไปใส่ธาตุอาหารนะครับให้เขาพอกินเพื่อที่เขาจะเลี้ยงลูกส่วนน้ำมันเป็นเพียงการพ่นไปนะครับเพื่อให้เกิดความชื้นในต้นมะม่วงในช่อมะม่วงและไม่ทำให้เพี้ยจักจั่นมันเข้ามาอยู่แค่นี้เองนะครับและหากใครเจอเพี้ยจักจั่นมันเข้ามาอยู่แล้วแล้วมันมากินน้ำเลี้ยงช่อมะม่วงแล้วมันถ่ายมูลลงนะครับบนใบเป็นใบเลื่อมๆแบบนี้โอ้พอเจ้าของเจอเจ้าของก็ฉีดล้าง ซึ่งพอเราฉีดล้างไอ้น้ำเชื่อมหวานๆหรือไอ้มูลของเพี้ยนะครับลงมาแล้วเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของการลดการเกิดราดำ ก็เลยน้ำเนี่ยไม่ได้มีส่วนในเรื่องของที่จะทำให้มะม่วงติดผลแต่มันเป็นผลพลอยจากการที่เราไปทำให้ต้นมีความชื้น แมลงจึงไม่เข้าแต่ถ้าเกิดใครฉีดช่วงผิด ชีวิตเปลี่ยนคือคุณอดกินมะม่วงไปเลยเพราะว่าไปฉีดแล้วดอกมะม่วงนี่กระจัดกระจาย หลุดออกจากช่อหมดเลยนะครับแล้วก็เหลือแต่ก้าน อันนี้ไม่ใช่ว่ามโนเองและเล่ามานะครับคือสมาชิกส่งรูปมาทั้งนั้นเลยสำหรับที่เหตุผลที่ผมบอกไปว่าไปฉีดน้ำผมก็ถามว่าทำไมถึงไปฉีดเขาบอกว่าไปดู YouTube มา มีสวนหนึ่งฉีดน้ำเอาน้ำฉีดขึ้นไปแรงๆเขาก็ฉีดตามบ้างก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ยจริงๆคือสาเหตุที่จะต้องไปพ่นน้ำมันมีที่มาที่ไปแบบนี้ แต่ผมถึงบอกว่าไม่ต้องมาเน้นในเรื่องของการฉีดน้ำ ถ้าหากใครไม่อยากใช้สารเคมีที่จะป้องกันเพี้ยก็ ใช้ได้นะครับมี5ต้น10ต้นก็พ่นเป็นละอองนะครับแต่คือขอให้เป็นละอองเท่านั้น ทำให้มันเป็นชุ่มๆไว้เพี้ยก็ไม่เข้ามาแต่ถ้าวันหนึ่ง มันคิดว่าไอ้น้ำเนี่ยไปต้านอะไรมันไม่ไหวมันเข้ามาดูดกินนะครับมันก็จะ ทำให้ดอกม่วงเราร่วงได้เหมือนกันคือเพี้ยจักจั่นเนี่ยพระเอกเลย ต้องบอกตัวโกงดีกว่าพระเอกนี่มันต้องมาช่วยเสริมแต่ตัวนี้คือตัวโกงที่จะเข้ามาทำให้ช่อมะม่วงเนี่ยเกิดปัญหานะครับแล้วก็ทำให้เราไม่ได้มะม่วงเอาไว้กินนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็อยากให้มาดูนะครับ จากการที่ผมพาทำในช่วงของ ก่อนสิ้นปีนะครับอันนี้เป็นมะม่วงแฟนซีเนาะอันนี้เป็นมะม่วงไข่พระอาทิตย์นะครับช่อนี้เป็นมะม่วงไข่พระอาทิตย์ช่อนี้เป็นมะม่วงลิ้นงูเห่าครับเดี๋ยวจะต้องเตรียมเอา ไม้มาค้ำเนี่ยครับที่ผมบอกบำรุงปุ๋ยทางดินไปเลยครับแล้วก็ฉีดแคลเซียมโบรอนไป คุณจะติดผลเป็นพวงๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องคัดผลนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ ต้องคัดผลที่สมบูรณ์เก็บไว้ไอ้ที่สวยๆเนี่ยเดี๋ยวจะห่อด้วยถุงคาร์บอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นมะม่วงไข่พระอาทิตย์ที่เอามาเสียบแฟนซีไว้นะครับปีนี้ก็ติด ติดทุกก้านนะครับเพราะว่าซ่อนอยู่ในนี้อีกก้านหนึ่งอันนี้เป็นมะม่วงไซซีนะครับเนี่ยครับ ไซซีมีความดกแบบนี้เลยแล้วสวยมากเขาถึงเป็นที่มาของแชมป์มะม่วงไต้หวันที่มีความสวยแล้วก็อร่อย แล้วก็มีความดกเนี่ยตามที่เห็นในวิดีโอเลยนี่ครับ การบำรุงที่เพียงพอใส่ปุ๋ยที่เพียงพอและใส่ ธาตุรองธาตุเสริมนะครับต้องบอกว่าอย่าไปเข้าใจผิดว่าธาตุรองธาตุเสริมคือเคมีมันคือปุ๋ยของต้นไม้นะครับต้องทำความเข้าใจใหม่ก็ฝากกันไว้สำหรับการที่ไขข้อข้องใจในเรื่องของการพ่นน้ำว่าที่ท่านพ่นน้ำไปเนี่ย จริงๆมันเป็นผลทางอ้อมนะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะไปช่วยเสริมให้มะม่วงติดผลแต่มันไปช่วยในเรื่องของการป้องกันแมลงไม่ให้เข้ามาใน ช่อมะม่วงต่างหากนะครับวันนี้ก็มาฝากกันมานี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืม กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ